ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาดูสายที่ใช้ในระบบงานโซลาร์เซลล์นะครับ เรียกว่าสาย PV1F นะครับ ที่ใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรนะครับผม คุณสมบัติก็คือสาย PV1F นี้จะเป็นสายทองแดงเคลือบดีบุกนะครับ ลักษณะการเข้าสายก็เริ่มต้นด้วยการ ก็ปอกสาย ประมาณ2เซนติเมตรนะครับผม ต่อด้วยการเอาแกนนะครับ แกนตัวผู้ อยู่ซ้ายมือ แกนตัวเมียอยู่ขวามือนะครับผม ซึ่งเป็นแกนบวกลบนะครับ ก็สวมเข้าไป ในสายที่เราปอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้คีม ย้ำนะครับ ใช้คีมย้ำเพื่อให้แกน จับกับสาย ให้แน่นที่สุดนะครับ จากนั้นก็สวมหัว MC4 เข้าไป นะครับผม ลักษณะสังเกตได้ง่าย นะครับขั้วลบก็จะเป็น MC4 ตัวเมียนะครับขั้วบวกก็จะเป็น MC4 ตัวผู้นะครับ เมื่อเราย้ำเสร็จแล้วก็ใส่หัว MC4 เข้าไป แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ